ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ต้มไข่เป็ดพี่น้องคะสิกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ยายสิจิ๋มสิตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ข้าวก็นึ่งร้อนๆพี่น้องพุ่นน่ะอายฮวนฮวนอ่ะไปปอกบักหุ่งกันซะก่อนค่ะ อ่ะยายจิ๋มก็สิมาสับบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะสับเอาเนาะมันจังแซ่บเนาะพี่น้องมันจังได้ยำก๊อบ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 เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายจิ๋มสับบักหุ่งให้มันแล้วกันเด้อค่ะ อ่าเครื่องก็เตรียมแล้วเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเราไปตำกันมาเนี่ย แนวขาดบ่ได้น้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บนำตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ อันนี้แม่น้ำบักขามค่ะยายจิ๋มต้มไว้ค่ะพี่น้อง เวลาเราใส่เราก็เอาออกมาใส่โลดค่ะ ยั่วใส่กันพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่บักกอกนำค่ะ เดี๋ยวมาใส่บักกอกกันค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะตำบักหุ่งยายจิ๋ม ใส่บักกอกพี่น้องแซ่บแซ่บอ่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อบ่ได้จัดแบบนี้โดนเติบแล้วพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มจัดตำบักหุ่งมื้อนี้ กับไข่ต้ม กับไอ้ แคบหมูพี่น้องคุณนะแคบหมู ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อน นะ เหนียวก็ฮ้อน พี่น้องมา มาจัดนำยายจิ๋ม ยายจิ๋มบ่ได้ บ่ได้ไอ้ตำบักหุ่งมาโดนเติบพี่น้อง ผักบุ้ง ไข่เป็ดดิพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ